โอ๊ย นี่ เธอระวังระวังหน่อยดิ
ฉันขอโทษนะคะงั้นเราสลับที่กันไหมคะคุณจะได้นั่งสบายๆหน่อย
สลับที่งั้นเหรอ ฉันว่าอย่างเธอน่าจะซื้อตั๋วสัก2ที่นั่งดีกว่าปะ คนขับคะ คนขับ
ไม่ครับ มีปัญหาอะไรครับคุณผู้หญิง
พอดีว่าฉันมีปัญหาใหญ่มากที่นั่งอยู่ข้างๆฉันนะคะ
ฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
นายช่วยทำอะไรสักอย่างดิ ไม่งั้นอ่ะ ฉันจะเขียนจดหมายร้องเรียนไปที่บริษัทของนายเลยคอยดู นี่ฉันกำลังจะไปถ่ายแบบด้วยนะ ฉันต้องการพักผ่อน และฉันก็จะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมารบกวนฉันเด็ดขาด
โอเคครับ มีใครพอจะแลกที่นั่งกับคุณผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ
คุณโชเฟอร์ครับ ข้างๆลุงมีที่ว่างอยู่พอดีพอดีว่าเมียผมมาไม่ทันครับ
ขอบคุณครับลุง
ดีเลยค่ะ งั้นฉันขอนั่งริมหน้าต่างนะคะ
ไม่ ผมไม่ได้หมายถึงให้คุณมานั่งผมหมายถึงผู้หญิงคนนั้นนะครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุง นี่ลุงโรคจิตปะเนี่ย เธออ้วนรูปร่างน่าเกลียดขนาดนั้นอะให้ไปนั่งได้ไง
ลุงว่าคุณลองส่องกระจกดูตัวเองหน่อยก็ดีนะ แต่ผมก็เตือนว่าระวังเงาสะท้อนครับจะทำให้คุณกลัวได้นะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คำพูดของผู้ชายแก่คนนั้นกลายเป็นคำสาปสำหรับฉัน ความสวยที่แท้จริงกลับอยู่ข้างในต่างหาก แต่กว่าฉันจะเข้าใจก็ผ่านบทเรียนอันแสนสาหัส
ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ตอนนี้เราถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ รบกวนตรวจสอบสิ่งของมีค่าทุกท่านก่อนลงจากรถด้วยนะครับ
มือฉัน พุงฉัน ขาฉัน ลบล้างฉัน ไม่อะ ไม่ฉันต้องฝันร้ายจริงๆไม่จริงไม่ รูปร่างฉัน
เอ้ย คุณช่วยหลีกทางให้หน่อยได้ไหมครับ อ้วนขนาดเนี้ยใครจะเดินสวนลงไปได้โอ้ยอ้วน
นี่แกเป็นใครอะแกกล้าว่าฉันได้ยังไง
ถอยถอยถอย
นะฉัน
ลุงว่าคุณลองส่องกระจกดูตัวเองหน่อยก็ดีนะ แต่ผมก็เตือนว่าระวังเงาสะท้อนครับจะทำให้คุณกลัวได้นะ
ต้องเป็นเพราะไอ้แก่นั่นแน่ๆเลย เพราะมันคนเดียว อ่า สวัสดีค่ะ คือว่า เราเลื่อนมันถ่ายออกไปได้ไหมคะ
บิวนี่คุณล้อผมเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณฟังผมให้ชัดๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ย คุณแอนเขากำลังรอดูลูกของคุณอยู่ แล้วถ้าคุณทำให้เขาผิดหวังเมื่อไหร่เนี่ย คุณบอกลาอาชีพนางแบบของคุณได้เลย
ถึงฉันจะพอรู้ว่าทุกอย่างมันจบลงแล้ว แต่ยังไงฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ขนาดกบน่ารังเกียจยังกลับกลายเป็นเจ้าชายได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนั้นฉันจึงคิดว่าต้องพยายามเกลี้ยกล่อมคุณเบ ช่างภาพให้เชื่อฉันอย่างที่ฉันเชื่อเท่านั้นเอง
ว้าย ตายแล้ว แกดูนั่นสิ ใครปล่อยแม่หมูมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้เนี่ย
สงสัยรถขนหมูจะคว่ำมั้ง ก็เลยเดินหลงทางมาแถวเนี้ย
โอ๊ย นี่เธอ ที่เนี่ยมันไม่ใช่ร้านอาหารนะจ๊ะ ที่นี่มันสตูดิโอถ่าย magazine ฉันว่าเธอมาผิดที่แล้วล่ะจ๊ะ
ไม่ผิดหรอกจ้ะ เพราะว่า ฉันก็มาถ่ายแบบเหมือนกัน
อืม
คุณบิวครับ คุณบิว เห็นคุณบิวบ้างหรือเปล่าครับ
อยู่นี่ค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไปเลย เข้าไปเลย ยืนตรงนั้นเลย นี่คุณบิว ผมถามคุณหน่อย คุณไม่เหมือนในรูปเลยนะ คุณรู้ตัวไหมฮะ ผมมาบอกคุณแอนไปแล้ว ว่าจะได้เจอกับสุดยอดนางแบบ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้ ถามหน่อยได้ไหมก่อนคุณออกมาจากบ้านเนี่ยได้ส่องกระจกดูตัวเองบ้างหรือเปล่า นี่คุณกำลังทำให้ผมเนี่ยโดนไล่ออกอยู่รู้ตัวบ้างไหม
แต่คุณเบคะ คุณเป็นช่างภาพมือหนึ่งเลยนะคะ คุณลองช่วยฉันนะ เผื่อบางทีอ่ะคุณอาจจะมีบางมุมที่ทำให้ฉันดูผอมบ้างก็ได้อ่ะ หรือว่าคุณจะให้ฉันจ่ายเงินคุณเพิ่มก็ได้นะคะ นะ
เบ นี่มันเลยเวลามาชั่วโมงกว่าแล้วนะ ไหนล่ะ ผลงานชิ้นเอกที่เคยรับปากฉันไว้อะอยู่ไหน
ครับครับครับ เอาก็เอาวะ ไป ต่อเลยครับ เดี๋ยวยิ้มสวยๆนะครับ โพสต์ต่อเลยครับ
แบบนี้ดีไหมคะ
อ๋อไม่ดีกว่าครับ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับ คุณก็นั่งรอตรงนี้ไป คุณแอนจะว่าไงไหมเนี่ย บิว นี่คุณแอนอะ
สรุปว่าคนเนี้ยเหรอที่นายบอกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของนายอะ
คุณแอนคะ ให้บิวกลับเลยก็ได้นะคะ บิวต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลา บิวรู้ดีว่า บิว ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยรูปร่างแบบนี้ค่ะ
เธอเห็นรูปของตัวเองหรือยัง เบ เปิดรูปที่เธอถ่ายสิ ดูสิ เธอเห็นอะไร ใบหน้าแบบนี้ เป็นใบหน้าที่ฉันตามหามานานมากแล้ว เธอคือสิ่งที่เราต้องการนะ
ด้วยหุ่นแย่ๆของฉันแบบนี้เนี่ยนะคะ
บิว เธอต้องเข้าใจก่อนนะว่าความสวยเนี่ยมันอยู่ข้างใน มันไม่ได้อยู่ข้างนอก เอ้า มัวแต่ยืนร้องไห้อยู่นั่นแหละ มัสคาร่าเลอะหน้าเต็มไปหมดแล้วรีบไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็มาถ่ายรูปเซตนี้ให้เสร็จสักที เอ้า มัวรออะไรล่ะรีบไปสิ
เฮ้ย ฉันจริงๆด้วยอ่ะฉันได้ร่างของฉันกลับคืนมาแล้วอ่ะ เฮ้ย
ขอโทษด้วยนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณตกใจตื่นนะคะงั้นเราสลับที่กันไหมคะคุณจะได้นั่งสบายๆหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ หรือเราจะสลับที่นั่งกันก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยากนั่งริมหน้าต่าง ฉันชื่อบิวนะคะ
ฉันชื่อแนนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันตัวใหญ่อะค่ะ ไม่ได้รูปร่างดีเหมือนคุณ ฉันรู้ว่ามันทำให้คุณนั่งไม่สบายตัว
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ คุณเองก็มีความสวยในแบบของคุณ คุณเคยคิดอยากจะเป็นนางแบบบ้างไหมคะ
ฉันนี่นะคะ หุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะที่จะไปเป็นนางแบบ
โธ่คุณแนนคะ ฉันว่าเรื่องหุ่นเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะคะ ความสวยเนี่ยมันอยู่ที่ข้างในต่างหาก คุณว่าไหม